ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจพี่แจ่มนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่แวะมานะคะ ห้องพี่แจ่มก็ท้ายๆชั่วโมงก็อบอุ่น อบอุ่นค่ะ อบอุ่นจนร้อนๆเนาะก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่แวะมานะคะ โอเค นี่เราเดินคนเดียวไม่ได้นะคะ เราต้องมีเพื่อนมากๆ เป็นกำลังใจให้กันและกัน ใช่ค่ะน้องอ้อใช่มากๆเลย ขอให้พี่แจ่มจ้า ยินดีกับบัณฑิตใหม่เนาะ จบแล้วได้ตั้งค่าแล้วดีใจจริง ๆ เลย ดีใจมากๆเลยดีใจเหมือนตัวเองได้ตั้งค่าเลยเนาะ <laughs> โอเค3 วันเองมั้งหรือว่า2 วันเนาะ ประมาณ3 วันถูกไม่รู้ต้องขออภัยเนาะ ค่ะพี่หน่อยสิริกรเทพนาวบอกสู้สู้จับมือกันไปค่ะ ใช่เลยพี่หน่อย จับมือกันไป ก็ช่วย <laughs> พาไปช้อปปิ้งของป้าแจมได้กาแฟดำมาเต็มรถ ของทรัพย์สินไม่ได้ มีครบแล้วของทรัพย์สินน่ะ นมก็มีแพมเพิร์สก็มี แต่หลายวันแล้วขี้เกียจ <laughs> ป้าแจ่มขี้เกียจมาจ้า มาจ้า บอกให้น้องบอกให้คุณพิสมัยบอก จะมาช่วยเก็บก็รีบๆเลยประมาณนั้นใช่ยายนงยาว
ตาปฏิบัติใจ
ค่ะ
รอสาร
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ทุกดวงตา ขอบคุณทุกโปรไฟล์ค่ะ ทราบค่ะ จับมือกอดๆได้นะคะ พี่แจ่มยินดี ตอนนี้พี่แจ่มตามหาลูกเรือ ค่ะยังขาดอยู่ประมาณ13ค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะเดี๋ยว ที่ร้านค้า ชมบรรยากาศเนาะ สภาพอากาศตอน สวัสดีครับ สวัสดีครับผมหนูสวัสดีลูกสวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีส่งจุ๊บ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 แล้ว สวัสดีค่ะป้องได้นะคะ น้องป้องก็ได้รับอนุมัติไปตั้งหลายวันแล้วค่ะ เพื่อ ก็ยินดีกับทุกคนนะคะ ขอให้ห้าดวงตานะคะ น้องนันบอกว่าสู้ๆนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ น้องนันขอบคุณมากเลย พี่จำเปิดบ้านกี่โมงก็แจ้งไว้ได้นะคะ คุณแม่น้ำสมาวีค่ะ เปิดบ้านกี่โมงก็แจ้งพี่แจ่มได้นะคะ คุณสมพรภู บวกขึ้นมา3พี่เต้นามิเศษบอกสู้ๆนะ โอเคพี่เต้บอกสู้ๆพี่เต้ก็น่ารักนะน่ะ มาให้ นี้และชมย้อนหลังขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงทำอะไรก็ขอให้สำเร็จสมหวังราบรื่นนะคงได้นะคะน้องป้องก็ได้รับอนุมัติไปตั้งหลายวันแล้วค่ะเพื่อ ก็ยินดีกับทุกคนนะคะขอให้นี่พี่แจมไปเยี่ยมอีกเนาะเอาลูกเรือตามมาเยอะๆนะ <laughs> ครูตุ๊กวลีรัตน์บอกว่าน่ารักที่สุดเลยน้องนันเนี่ยแต่พรชอบพรขอบคุณใช่ไหม ยายนงยาว ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ ทุกดวงตาขอบคุณทุกโปรไฟล์ค่ะ นานนะคะค่ะมีกำลังใจดีๆค่ะเข้ามาแล้วจะรู้สึกเลยว่าสนุกพี่จะมีกำลังใจก็จากเพื่อนๆนี่แหละค่ะสมพรภูแสนศรีบอกว่าพี่จนมเสร็จขยงขยงจะตกเปแล้วแม่ครูบอกสวัสดีจ้าน้องแจมแวะมาให้กำลังใจขอบคุณนะคะแม่ครูขอบคุณนะคะค่ะ น้องนันบอกว่าครูขอบคุณครูตุ๊กวลีรัตน์ขอบคุณค่ะพี่ตุ๊กรีบตามมานะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากทักทายค่ะทักทายพี่แจ่มด้วยนะคะ เห็นแล้วสองดวงตาแต่ไม่เห็นคอมเมนต์เลย วันนี้ทรัพย์สินก็ นอนเกือบ11 โมง ตื่นเกือบบ่ายสองพาเพลินนะคะเอาพาเพลินสวัสดีขอบคุณนะคะ ค่ะพี่แจ่มเปิดบ้านอยู่ที่ชุมพวงโคราชนะคะคุณยายนงเยาก็บอกสวัสดีค่ะคุณอ้อค่ะทานค่ะ ทรัพย์สินมีพี่เลี้ยงแล้ว ทรัพย์สินมีพี่เลี้ยง สองมือบอกเก่งเก่งเก่งย่าเล็กบอกสวัสดีจ้าแม่ครัวแม่ครูแม่ครูหรือแม่ครัวคะย่าเล็ก <laughs> น่าจะเป็นแม่ครูเนาะ ยังไม่เห็นเพิ่มเพื่อนนะคะค่ะเดี๋ยวยังไงไปหลังบ้านค่ะขอบคุณมากๆนะคะคุณแม่ มีคนที่ติดหลังบ้านด้วยแล้วก็มีคนที่ก็ผ่านง่ายค่ะน้องนัน เออปังๆหน่อย <laughs> วันนี้พี่แจ๋วก็พยายามแล้วแต่ก็ยังไม่กระเตื้อง <laughs> ช่วยนาทีรอปังนะยากจ้าโอเคสวัสดีค่ะเพื่อนใหม่ ครูตุ๊กวลีรัตน์บอกสวัสดีป้านงยาวค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดีน้องหน่อย คนเท่นะคะ ขอบคุณที่แวะมา โอเคน้องนันยินดีเดินทางปลอดภัยนะคะทำงานให้มีความสุข ขอให้ราบรื่นทุกเส้นทางประสบความสำเร็จปังดีๆนะคะ ปังๆนะ นอนก็วิ่ง นอนก็มี เหรียญวิ่ง ตื่นก็มีเหรียญวิ่งนะคะ ยายนงเยาว์ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ทุกดวงตา ขอบคุณทุกโปรไฟล์ค่ะ ขอบคุณครูตุ๊กแสนศรีสวัสดีครูตุ๊กค่ะ คุณยายนงเยาว์แสวงศิลป์สวัสดีค่ะ คุณเต้ คุณสมวรภูแสนศรีบอกว่าสวัสดี คุณบัญชานะคะ สวัสดีคุณบัญชาจากสมพรภูแสนศรีนะคะนายบัญชาบุญมีเล็กก็สวัสดีครับนายอ๋อทักทายน้องนันค่ะ ตอบน้องนันนะคะ จับมือค่ะ โอเค ยินดีค่ะน้องอ้อเดี๋ยวพี่จะแวะไปนะคะ หลังบ้านค่ะ ค่ะ ถนนสาย2 โมง ตอนบ่ายกับตอนเช้าก็เลยควบเลย เลยอดกินข้าวเที่ยง อดกินข้าวเที่ยง สวัสดีครับครูตุ๊ก น้องโป้งบอกน้องโป้งพีระเมศบอกสวัสดีครูตุ๊กนะคะครูตุ๊กวลีรัตน์สวัสดีคุณโป้งค่ะ ยาเล็กบอกรักๆกอดๆกับคุณพิสมัยปทุมพิมพ์น้องหน่อยค่ะ น้องหน่อยคนเท่ค่ะ แม่น้ำสมาวีค่ะขอบคุณมากๆน้องโป้งบอกว่า สวัสดียามเย็น โอ้ยเร็วมากๆเลย พี่จำไปนั่งฟังเพื่อนบางคนเขาบอกรอมา3 เดือนแล้วยังทียังไม่ได้ตั้งค่าเลย ก็แล้วแต่ สวัสดีครูตุ๊กบอกสวัสดีคุณพี่พิสมัยค่ะ คุณพี่สมัยปทุมพิมพ์น้องหน่อยบอกว่า ช้าไปหมดเลยค่ะ มันก็ช้าไปหมดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะกำลังใจดีๆ มีเยอะมากพี่แจม ทำไปทุกวันพอ แต่ไม่ปัง จนไม่มีคลิปจะลงแล้ว บางวัน3เลยนะโอเคจ้ะอ๋อบางวันลง3ยินดีกับน้องนันได้นะคะ คุณพิสมัยปทุมพิมพ์บอกว่าน้องนันเก่งที่สุดใช่เลย น้องนันน่ารักเก่งเก่งมากๆ เลย สงสัยเขาไม่ว่างตอบกลับ ตั้งแต่โดนปิดเม้นไปก็ โอเค น้องโป้งบอกว่าน้องนันทพร ก็ยินดีครับ ยินดีพิสมัยบอกไปด้วยไปด้วยอ๋อสวัสดีทักทายน้องนันค่ะ สมาวีโอเคค่ะ รับทราบค่ะพี่แจ่มขออภัยนะคะ ที่พี่แจ่มอ่านผิด ขอรับพระนะคะ ไม่ทราบว่าคุณแม่น้ำสมาวีรับชมจากที่ไหนคะ รับชมจากที่ไหนคะ สวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดีน้องหน่อย คนเท่นะคะ ขอบคุณที่แวะมาสมาวีขออภัยนะคะ